สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาจนจบให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยดูวิดีโอจนจบคลิปเลยนะ เออ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่านเช่นกันที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้นะ เรียกได้ว่าต้องเจอเรื่องตื่นเต้นกับน้องหลิงน้องออมอีกแล้วนะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ บราซิลก็มาแล้ว แต่ตอนแรกเอ เฮ้ย จริงเหรอ คือตอนแรกให้นึกว่าจะไปแฟนมีตที่บราซิลเหรอ แต่ไม่ใช่ แต่ถึงไม่ใช่อ่ะ มันก็ยังถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี เพราะว่าเริ่มมีการให้สัมภาษณ์กับทาง เออ เขาเรียกอะไร บริษัทสื่อมวลชนของทางบราซิลแล้วนะคะ ชื่อ ชื่อสำนักข่าวของเขานะ ก็คือ เลสโบซิน ขออภัยถ้าอ่านผิดนะ เอก็เพิ่งรู้ พอมาเริ่มติดตามข่าวสารของน้องหลิงน้องออม เนื่องจากน้องเขาดังไปจะเรียกว่าทั่วโลกก็ได้แล้วเนอะ เพราะว่ามันเอเชียเนี่ยก็ได้ละ คราวนี้ข้ามไปถึงบราซิลก็คือพวกอเมริกาใต้ ซึ่งก็ได้ศึกษาเรียนรู้ไปกับน้องๆเขาว่า ประเทศบราซิลโดยปกติใช้ภาษาโปรตุเกส เอก็เพิ่งรู้นะ ก็เล็กๆน้อยๆอะนะ หรือหลายคนหลายท่านอาจจะรู้แล้ว แต่เอเพิ่งรู้ก็ถือว่าเป็นความรู้รอบตัวไปละกัน เผื่อภายภาคหน้าเรามีโอกาสไปบราซิลก็ไม่แน่ใช่ไหม แล้วมันจะได้อะไรอะ เอก็ไม่ได้อะไรหรอก ก็เป็นความรู้ประดับหัวไว้ไม่เสียหลายนะ อ่ะ ทีนี้มาดูสำหรับสำนักข่าวบริษัทสื่อเนี้ย เลสโบซีเนี่ย เขาบอกว่าเขาเป็นบริษัทที่เป็นแหล่งข้อมูลและความบันเทิงเลสเบี้ยน ชั้นนำของประเทศเขานะ ก็มีพอดแคสต์บน Spotify ถ้าโฆษณาก็ติดต่อเขาได้ lesbian dot com ก็เป็นเขาให้นิยามตัวเองว่าเป็นบริษัทสื่อและข่าวสารตั้งอยู่ที่บราซิลนะคะ อืม ทางนิตยสารบอกว่า เออ ไม่ใช่นิตยสารทางสำนักข่าวเนี้ยนะคะ บอกว่าบริษัทสื่อเนี้ยบอกว่านะ พิเศษเราได้สัมภาษณ์นักแสดงหญิงนะคะ หลิงหลิงควองและออมกรณ์นภัส นางเอกของ Sapphic จี แอล ไทย Hashtag The Secret of Us และเราจะเผยแพร่บทสัมภาษณ์อันน่าทึ่งนี้ในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด นะคะ เวลา หกโมงเย็น อืม ก็คือติดตามเขาได้เลยที่ช่อง YouTube เดี๋ยวเอจะแปะ แปะลิงก์เอาไว้ตรง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร กล่องข้อความข้างล่างละกันนะ เผื่อใครสนใจวันที่เจ็ด ตอนหกโมงเย็นบ้านเขาบราซิลช้าหรือเร็วกว่าเราน่าจะช้าป่ะ ก็อ่ะเดี๋ยวหาให้เลยละกันเผื่อใครอยากจะดูสด เผื่อจะดูตอนแรกๆนะ บราซิลเวลาต่างจากไทยโทษนะ เผื่อใครไงบางคนเขาแบบอยากจะรู้ใช่ไหม อ๋อช้ากว่าไทยสิบชั่วโมงนะคะ ถ้าช้ากว่าไทยสิบชั่วโมงหกโมงเย็นบ้านเขา โอ้ไปบวกลบคูณหารกันเอาเองใครบวกลบได้เราก็มา มาบอกละกันนะ เผื่อเพื่อนๆหลายๆคนอยากจะไปตามดูนะ เออ ประมาณนี้ล่ะ แต่ตามเวลาบ้านเขาคือวันพฤหัสของบ้านเขานะ เวลาหกโมงเย็นเดี๋ยวไปบวกลบกันเอาเอง ก็น่าจะถ้าสิบชั่วโมงก็ตรงกับไทย ไทยเร็วกว่า ไทยก็ต้อง อย่าง โอ๊ย คงไม่ได้ดูหรอก น่าจะเป็นวันศุกร์ตอนตีสี่บ้านเราอย่างเงี้ยหรอ นะ ก็ประมาณว่าเช้าวันศุกร์นะ เช้าวันศุกร์ใครตื่นขึ้นมาอยากจะไปดูก็เดี๋ยวกดลิงก์นั้นเข้าไปดูละกัน ใช่ไหม ถ้า A บวกลบไม่ผิดใคร ใคร ใครนี่ก็ได้ น่าจะประมาณตีสี่บ้านเราอะเนาะ เออ เวลามันต่างกันอย่างนี้แหละ อ่ะ ทีนี้มา มา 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 เขาอธิบายไว้ว่า บางสิ่งที่ผู้ชมต้องรู้ก่อนการสัมภาษณ์นะคะ ทางเราได้บันทึกวิดีโอนี้ไว้ก่อนที่ Only You จะเผยแพร่ ก็คือก่อนที่เราจะรู้ว่าจะมีซีรีส์เรื่องใหม่คือ Only You นะ ดังนั้นต้องขออภัยที่คำถามไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับซีรีส์เรื่องใหม่เลยนะ เราแยกคำถามก็คือเราเตรียมคำถามไว้ สิบสอง ข้อเพื่อที่จะถามน้องหลิงน้องออม แต่ทีมงานน่ะอนุญาตให้แค่ ห้า คำถามเท่านั้น แล้วเขาก็เลยหัวเราะนะคะ วงเล็บ ฉันอยากจะร้องไห้แต่ก็โอเค โดยพื้นฐานแล้วคำถามส่วนใหญ่ ก็เลยอาจจะถูกตัดออกไป ก็เขาเตรียมมา สิบสอง แต่มันถามได้ ห้า ก็ตัดไป เจ็ดอะค่ะ ในระหว่างการบันทึกอาจจะมีเสียงรบกวนอยู่รอบๆมากมาย ดังนั้นทางเราก็เลยพยายามกำจัดเสียงรบกวนให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับผู้ชม อย่างไรก็ตามพวกเราตกใจมาก แล้วก็ดีใจมากเช่นกัน เมื่อทางบริษัทน้องหลิงน้องออมตกลงให้สัมภาษณ์กับทางเรา หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้จริงๆนะคะ เพราะว่าเราพยายามมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้ว ฮ่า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  แล้วในที่สุดคลิปนี้สัมภาษณ์นี้ก็เลยออกมาได้ เออ เรียกได้ว่าชาวบราซิลพอเขาเห็นเนี่ยค่ะว่าจะมีบทสัมภาษณ์เนี่ย โพสต์ไปไม่เท่าไหร่เองนะ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอ่ะ โอ้โห คนมาตอบคอมเมนต์เยอะเลยนะ ประมาณว่าน่ารัก ฉันจะรอดู เจ้าความรักก็มีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอาเป็นว่ารอดูรอดู ทีนี้เรามาฟังเสียงที่น้องหลิงน้องออมนะคะ พูดถึงบราซิลกันหน่อย เอคงเอาภาพมาไม่ได้นะ เพราะเดี๋ยวเกรงว่าจะติดลิขสิทธิ์ เอาเป็นภาพนิ่งอะได้ แต่ว่าภาพวิดีโอเคลื่อนไหวเดี๋ยวไปลองตามดูไปจิ้มลิงก์เขาตรงกล่องตรงตรงใต้ล่างคลิปของเอละกัน อ่ะ มาฟังเสียงน้องหลิงน้องออมกันค่ะ
Hi, Brazil.
Uh, we wanna thank you for your support.
Yeah.
All yeah, all all of you in Brazil. It's quite far from Thailand, but we also hope to meet you guys there.
Yes, we are looking forward to see you guys. Even you are very far, but we are going to try our best to see you guys.
Mm, hope that will be will be getting soon to meet you. Mm, and also, it's really surprised me that we we get friends in Brazil. So thank you for your support and hope you looking forward our new series Ling Om Only You.
Yes, stay tuned.
Mm, I love you guys. Bye bye.
ขอบคุณค่ะ Hola.
Hola, hola.
Hola, Brazil.
อ่า น้องหลิงน้องออมก็พูดเป็นภาษาอังกฤษนะ โดยคร่าวๆก็คือ สวัสดีชาวบราซิล แฟนๆชาวบราซิลทุกท่านนะคะ เนื่องจากน้องหลิงเองก็พูดบอกว่าไม่คิดเลยอะว่าจะมีแฟนคลับอยู่ที่บราซิลด้วยนะ แล้วก็บราซิลเนี่ย น้องหลิงน้องออมก็บอกว่าค่อนข้างอยู่ไกลจากประเทศไทยมากเลย เหมือนคนละซีกโลกเลยนะ ก็ให้ตื่นเต้นแล้วก็ตกใจว่าเรามี เอฟ ซี ที่นั่นด้วย แล้วก็ ก็บอกยังไงอ่ะ ก็บอกว่าดีใจ ดีใจที่ว่าคาดว่าหวังว่าในอนาคตอันใกล้พวกเราคงจะได้เจอกันนะ เออ ก็โปรยๆไว้อะค่ะ เผื่อไม่แน่ไม่นอนเนาะ เผื่อคลิปนี้ คลิปที่น้องสัมภาษณ์เนี่ย ไปเผยแพร่ที่บราซิลแล้วแบบทางคนจัดงาน Exhibitor เขาเห็นว่า เฮ้ย กระแสดีนี่หว่า ก็อาจจะจัดแฟนมีตที่บราซิลก็ได้ ไม่ใช่ว่าคนไทยไม่เคยไปนะ เคยไปแล้วนี่ ใช่ไหม พวกอเมริกาใต้อย่างเงี้ยไป on tour ใช่ไหม น่าสนใจ น่าสนใจ เอ๊ะ ทางคู่ของคุณฝ้ายคุณโยโกะมีไปบ้างยัง เอ เห็นว่ามี on tour แถวอเมริกาที่วันนั้นทำคลิปไปแต่จำไม่ได้แน่นอน เป็นพวกอเมริกาใต้ เอ๊ะ รู้สึกในอเมริกาเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดใครใครที่ตามเป็นแฟนคลับ เอ่อ คุณฝ้าย แล้วก็น้องโยโกะด้วยมาบอกได้นะ แต่เอรู้สึกว่ามี plan น่ะ น้องเขามีทัวร์ plan ทัวร์ fan meet นี่แหละที่อเมริกา แต่ไม่รู้ว่ารวมบราซิลด้วยไหม ถ้ารวมบราซิลด้วยมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่าใช่ไหม แต่เอเห็นหลายคนของศิลปินชาวไทยไปแล้วนะ ใช่ไหมก็เรียกได้ว่าน่าจับตามองมากๆเลยค่ะ แล้วก็น้องเขาก็สรุปสุดท้ายนะ ก็ Olá Olá ใช่ไหมเอออกเสียงถูกไหมอ่ะ ก็คือสวัสดีเป็นภาษาโปรตุเกส เออ ก็ ก็นะ ก็ ก็เรียนรู้ภาษาเขาไปทีละนิดทีละนิดละกัน ก็น่าตื่นเต้นดี น่าตกเต้น น่าตื่นเต้นดี ต้องบอกก่อนว่าทางโปรตุเกสเนี่ยเขาจะชอบน้องออมเยอะมากๆนะ ชอบน้องออมเยอะมากๆ แล้วบางทีก็แบบมาดูคลิปของเอก็มีบ้าง แต่เขาบอกว่าซับที่ทำไปบางทีก็ดูไม่รู้เรื่องมาเป็นซับอัตโนมัติเนอะ แฟนอินเตอร์ที่เขาโอ้โห อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย มาถามเอเรื่อยเลย เพราะเอใช้ซับภาษาต่างประเทศอะเป็นระบบ auto เขาก็แปลไป auto แล้วไม่รู้ใครไปเมมไว้หรือว่าระบบมันยังไงนะ เวลาเอพูดถึงพี่หลิงหลิงใช่ป่ะ ในระบบมันชอบแปลเป็น brother อะ เออ แล้วเขาก็จะเคืองเอกันใหญ่บอก หลิงหลิงเป็นผู้หญิง ทำไมใช้คำว่า brother brother ที่แปลว่าพี่ชายอะ เอ เอเรียกว่าพี่หลิงหลิงไง สงสัยเขาไปแปลว่า brother หลิง เอก็บอก เอ้ย sorry เอไม่ได้แปล มันอัตโนมัตินะเว้ย เออ ก็คือถ้า original ที่เอพูดอะจะบอกจะเรียกชื่อพี่หลิงไปเลย ไม่ได้ใช้คำว่า brother หรือว่า sister อะไรทั้งนั้น จะเคืองมากคือถามมาหลายคนแล้วแบบทำไม you ไปเรียกหลิงหลิงว่า brother เอก็ไม่รู้ใครไปเมมเอาไว้อย่างนั้นนะไป record เอาไว้อย่างนั้นว่าเป็น brother หรือเปล่า ระบบมันก็เลยจำอะนะ อันนี้ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้หรือว่าพอบอกว่าพี่ทีไรมันก็จะแปล brother ไปก่อนเพื่อกันเหนียว จะชายจะหญิงไม่รู้แหละ ฉันเรียก brother ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เออ ก็เป็นอะไรขำๆที่มาแชร์กัน แล้วก็ปนละคนดีใจไปด้วย มันเป็นมิติใหม่ของน้องเขาไงเนาะ เป็นอีก way นึงที่เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่น้องจะเริ่มไปเปิดตลาด รายได้ทั้งนั้นแหละค่ะคุณขา อืม นะ บางทีอาจจะได้เห็นคุณดิวบินไปบราซิลกับน้องๆด้วย เอามาเป็นอะไรแปลกใหม่จริงๆนะ เออ ทีนี้เรามาดูข่าวดีของน้องออมกันบ้าง น้องออมนี่ เดี๋ยวนะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเยอะค่ะ เดี๋ยวเอค่อยๆไล่เรียงไปนะ มันมีหลายเรื่องหลายราว เดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะคะ แฟนคลับทุกท่าน ใครจะรอดูคลิปที่บราซิลมั่งจะตื่นมาตีสี่มะ ปรากฏว่าเอตีสี่ที่ไหนล่ะนับเลขผิดอีกแล้ว โอ้ นะ เออ เอไปอ่านมาคอมเมนต์หนึ่งขำดีอะ แต่เอไม่รู้จริงเท็จยังไงนะ อันนี้ อันนี้เล่าสู่กันฟังนะ เขาก็พูดถึงน้องหลิงน้องออมนี่แหละ แฟนชาวจีน เขาบอกว่า เนี่ย พี่หลิงออกสไตล์พูดช้าๆใช่ป่ะ ถ้าเธออยากจะให้ตอบเร็ว แบบว่าชุบชับชุบชับอะไรให้ไปถามน้องออม น้องออมอะปฏิกิริยาเขาจะเร็วมาก เรียกได้ว่าตอบสนองอะไรอย่างเงี้ยเร็ว แล้วคนหนึ่งพี่สาวจีนคนหนึ่งก็เลยมาเขียน เด็กที่ชอบเรียนวิชาเลขก็จะอย่างนี้แหละ จะคิดอะไรแล้วมันจะเร็ว เอก็เลยบอกว่า เอ๊ะ หรือน้องออมเคยให้สัมภาษณ์เหรอคะว่าน้องออมเป็นเด็กที่ชอบเรียนคณิตศาสตร์หรือเปล่า อันนี้เอไม่รู้ เขาก็เลยพูดอยู่ดีเขาพูดอย่างนี้ขึ้นมา เขาบอกเด็กที่ชอบเรียนเลขอ่ะก็จะปฏิกิริยาไวอย่างนี้แหละ เขาพูดมาอย่างนี้จะให้เอคิดว่าไงก็ต้องคิดว่าเป็นน้องออม เขาหมายถึงว่าน้องออมชอบเรียนเลขอย่างนี้เหรอ อันนี้เอไม่รู้นะ ไม่รู้ อ๋อ ใช่แล้วแหละ เขาเห็นน้องออมเรียนเศรษฐศาสตร์ไงใช่ไหม จบเศรษฐศาสตร์ก็เลย เออ ก็น่าจะเก่งเลขแหละ นะ ก็ประมาณนั้นแหละ เอเชื่อมโยงเอาเองก็เล่าสู่กันฟังขำๆนะ คราวนี้เรื่องดีของน้องออมกลับมาก่อนกลับมาก่อน จูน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  คือมันมีหลายเรื่องน้องเขานี่แต่ละวี่แต่ละวันข่าวนี่ทำไม่ทัน นี่เอคัดมาแล้วนะ เพราะจริงๆถ้าจะทำข่าวน้องทั้งหมดอะทำไม่หมดหรอกค่ะ เยอะแยะตะแปะไก่เอาคัดที่ว่าน่าสนใจมา อย่างแบรนด์ X Crossover แบรนด์เครื่องประดับที่น้องออมไปเป็นพรีเซนเตอร์เนาะเขาบอกว่าตอนนี้อัปเดตยอดขายนะคะ Gift Box ก็คือกล่องของขวัญในชุดที่ชื่อว่าธีมนะ Star Butterfly Love นะคะ ตอนนี้ยอดทะลุ หนึ่งพัน เซต หนึ่งพัน ชุดไปแล้วเรียบร้อย ในนามของออมกรณ์นภัส ทางบริษัท X Crossover จะบริจาคนะคะ ห้องเรียนสำหรับคนรักหนังสือให้กับเนี่ยค่ะ ก็ซินตา District เขต เขตซินตาเมืองซิงไทเหอเป่ยที่เหอเป่ยจะบริจาคห้องเรียนสำหรับคนรักหนังสือให้กับเหล่าเด็กๆนั่นแหละ เหมือนที่พี่หลิงเคยบริจาคไปแล้วอะถ้าใครติดตามเอทุกคลิปก็จะรู้ว่าเอมีทำไปแล้วว่า เอะของน้องหลิงก็เหมือนกันค่ะ ถึงยอดเท่าไหร่ก็จะบริจาคเนี่ยห้องหนังสือไป ห้องสำหรับคนรักหนังสือนะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกความรักแล้วก็การสนับสนุนของผู้มีอภินันทนาการ เอ๊ะ เอ พูดถูกไหมเนี่ย ผู้มีอุปการะคุณและการที่ได้มาอุดหนุนสินค้าน้อง เออ นะ <laughs> ก็คือสรุปได้สร้างห้องสมุดให้กับ คือเป็นการบริจาคในนามของน้องออมกรณ์นภัสนะ ถ้ายอดขายถึง หนึ่งพัน ก็จะเนี่ยบริจาคห้องหนังสือให้กับเนี่ยเหล่าเด็กๆที่เมืองจีน เหอเป่ยรออะไรคะ ปรบมือสิคะ นั่นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะ เออ ก็นั่นแหละ ก็ตาม ตามพี่หลิงไปติดๆ เพราะว่าพี่หลิงออกคอลเลกชันมาก่อนเนอะ ตอนนี้น้องออมก็ทำถึงเหมือนกันค่ะ นะ ทีนี้มาต่อกัน มาต่อกันในเรื่องราว ยังคงอยู่ในรูปของการบริจาคอยู่ในนามของเกี่ยวกับน้องออม ก็คือนี่นะคะ อันนี้เป็นจากบ้านบ้านคู่นะหลิงออมแท็กเทรนนะคะที่เมืองไทยนะ ก็คือได้ประกาศออกมาเกี่ยวกับโครงการส่งต่อความรู้เพื่อการศึกษา เนื่องในโอกาสสำเร็จการศึกษาของน้องออม เนื่องในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ น้องออมจะสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะเศรษฐศาสตร์หลักสูตรนานาชาติ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเพื่อร่วมฉลองโอกาสสำคัญนี้ ทางหลิงออมแท็กเทรนอยากมอบของขวัญแห่งความสำเร็จให้กับน้องออม โดยการส่งต่อทุนการศึกษาให้กับเด็กๆที่ขาดแคลนอุปกรณ์การเรียน ซึ่งเราได้ทำการติดต่อกับทางโรงเรียน บ้านห้วยหมากเลี่ยม อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีนักเรียนประมาณ เจ็ดร้อย คน ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ตาราอาง ขออภัยถ้าอ่านผิดนะ ไม่มีสัญชาติไทย ซึ่งมีฐานะยากจนและขาดแคลนสิ่งจำเป็นในการเรียน จากการสอบถามทางโรงเรียนแจ้งว่า สิ่งที่จำเป็นได้แก่อุปกรณ์ด้านกีฬา อุปกรณ์การเรียนวิทยาศาสตร์ และอุปกรณ์เครื่องใช้ทั่วไป โดยค่าใช้จ่ายที่ประมาณการไว้สำหรับจัดซื้ออุปกรณ์ทั้งหมด อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาท ทางหลิงออมแท็กเทรนได้จัดสรรงบประมาณบริจาคจากยอดที่ได้จาก X จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพื่อรวมโปรเจกต์ดังกล่าว แต่ยังคงขาดอีก สองหมื่นห้าพัน บาท ทางเราเห็นว่าโครงการนี้เป็นโอกาสในการทำบุญร่วมกัน เพื่อสนับสนุนการศึกษาของเด็กๆ จึงขอเรียนเชิญแฟนคลับทุกท่านที่สนใจร่วมบริจาคในครั้งนี้ สามารถติดต่อมาทาง ดี เอ็ม เพื่อสอบถามและสนับสนุนกิจกรรมได้ตามสะดวก การบริจาคทั้งหมดจะนำไปสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการสอนอย่างโปร่งใส และจะบริจาคในนามของน้องออมกรณ์นภัสเศรษฐรัตพงศ์จึงเรียนมาเพื่อทราบ และขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนล่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเอจะแปะลิงก์ของหลิงออมแท็กเทรนเอาไว้ตรงใต้ล่างคลิปนี้เหมือนกันนะ เผื่อว่าใครสนใจอยากจะร่วมบุญนะคะ กับในนามของน้องออมเนอะก็คือน้องออมเอาจริงของขวัญน้องออมเยอะมากอยู่แล้วแหละ ทั้งจากแฟนมีตแต่ละครั้ง แล้วก็การได้เจอแฟนคลับแต่ละที่คือ เอคิดว่าโครงการนี้ดีมากๆ เผื่อแผ่จัดสรรปันส่วนไปให้สำหรับน้องๆที่ขาดแคลนทางด้านการศึกษาอันนี้เอก็เลยเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วทำในนามน้องออมด้วยคิดว่าน้องออมปลื้มแน่ๆนะคะ ใครสนใจก็อยากจะให้ของขวัญวันรับปริญญาน้องออมก็ไปร่วมกับหลิงออมแท็กเทรนก็ได้ให้กับเนอะน้องๆที่จำเป็นจะต้องใช้สิ่งของเหล่านี้จริงๆนะก็ลองดูละกันใครอยากให้ของขวัญก็ให้น้องออม ใครอยากจะร่วมบริจาคด้วยก็ไปร่วมกับหลิงออมแท็กเทรนก็เป็นในนามของน้องออมเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูเอเห็นว่าน่าสนใจนะก็เลยเจาะลงไปนิดนึงว่า รายการเนอะรายการที่ เขาเอ่อที่ทางหลิงออมแท็กเทรนนะคะเขา list มานะว่า ประมาณว่ามีอะไรบ้างที่อยากจะบริจาคที่โรงเรียนเขาขอมา เนี่ยค่ะก็นะคะทำเป็นโปสเตอร์อย่างนี้เลยว่าจะร่วมบริจาคสิ่งของในนามน้องออมเนื่องในโอกาสจบการศึกษาเนอะณโรงเรียนบ้านห้วยหมากเลี่ยมอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีนักเรียนจำนวนเจ็ดร้อยกว่าคนนักเรียนส่วนใหญ่เป็นชาติพันธุ์ดาราอางไม่มีสัญชาติไทยนะเป็นชนกลุ่มน้อยของพม่าที่อพยพมาจากพม่าและมีฐานะยากจนเป็นพิเศษก็ยอดนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะก็จะจัดซื้อวอลเลย์บอลจำนวนยี่สิบลูก จัดซื้อลูกฟุตบอลยี่สิบลูกลูกตะกร้อยี่สิบลูกเสื้อเอี้ยมกีฬาสี่สิบแปดตัวที่สูบลูกบอลห้าชิ้นชุดอุปกรณ์ฝึกซ้อมฟุตบอลสองชุดนะคะกล้องจุลทรรศน์นะคะสามเครื่องแผ่นเตรียมสไลด์ห้าชุดปรินเตอร์สองเครื่องและปัตเตอร์เลียนตัดผมห้าอัน ตั้งโปรเจกต์เอาไว้ สี่หมื่น บาทก็ ไม่เยอะไม่น้อยอะนะใครอยากจะให้ของขวัญน้องออมอาจจะให้เป็นเนี่ยค่ะร่วมบริจาคอันนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะยังไงก็ไปติดต่อกับหลิงออมแท็กเทรนเอาเองนะอันนี้เอแค่เอามาบอกต่อเท่านั้นนะคะอ่ามาถึงนะเรื่องดีๆของน้องออมจบไปวกกลับมามะจะวกอีกไหมอ่ะมันจะยาวไปไหมคลิปเอาอีกนิดนึงแล้วกันนิดนึงแล้วกันก็คือหลังจากบทสัมภาษณ์แก่บทสัมภาษณ์ของน้องหลิงไปเกี่ยวกับ แบรนด์คุกกี้อะค่ะนะ Snack Paper ก็เรียกได้ว่าโอ้โหไม่แค่เมืองไทยนะเมืองจีนกรีดกราดกันใหญ่แหมเขาต้องกรีดกราดอยู่แล้วเนอะมันเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศเขาเอง กับบางคำสัมภาษณ์กับบางข้อคำถามที่น้องหลิงตอบใช่ไหม เออไม่ว่าจะจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่าคำถามนะ เอจะไม่แม่นแต่ประมาณว่าเฮ้ยถ้าจะไปเดทกันน่ะ แล้วน้องหลิงอะอยากจะแนะนำภาพยนตร์อะไรให้สำหรับการจะไปเดทใช่ไหม เสร็จแล้วน้องหลิงก็เลยบอกว่าหลานม่า เขาก็เลยกรี๊ดกราดกันหลานม่ามันเป็นใช่ไหมหนังที่ไปดูกับน้องออมวันนั้นนี่ เออเนี่ยเป็นรูปเนี้ยที่เขามาอัพกันเองอะนะกลายเป็นหลานม่าไปซะงั้นคนจีนก็กรี๊ดกราดเหมือนกันค่ะหลายคนก็สงสัยเออมันเป็นเป็นการโปรโมทที่ดีเยี่ยมเลยนะเพราะว่าหลายคนที่เมืองจีนเขายังไม่ได้ดูหลานม่านะถึงแม้ว่าหลานม่าจะไปดังในเมืองจีนที่เราทราบกันใช่ป่ะ แต่เขาก็แบบหลายคนก็ถามหลานม่าคือเรื่องอะไรอ่ะ ก็เรื่องนั้นไงแล้วเขาพูดชื่อจีนอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็ยังไม่ดูทีเนี้ยถ้าใครเขารักน้องหลิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะไปดูใช่ป่ะก็อยากจะดูตามน้องหลิงน้องออมว่าไปดูอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่าเป็นการโปรโมทโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอีกแล้วนะก็เป็นผลงานผลิตภัณฑ์ production ของคนไทยทั้งนั้นแหละนะคะจะอะไรยังไงก็เหอะนะขอให้เออมันสร้างชื่อเสียงให้กับไทยไม่ได้แค่ชื่อเสียงนะจำนวนเงินอะไรต่างๆขอให้รายได้มันไหลเข้าประเทศไทยเท่านั้นแหละเป็นดีหมดไม่สนค่ายแล้วนาทีนี้นะ มีแต่ประเทศไทยประเทศเดียวเป็นหนึ่งเดียวกันนะ สามัคคีกันไว้ จริงๆมันยังมีอีกหลากหลาย reaction แต่เดี๋ยวเกรงว่า อยากจะฟังกันไหมอะ reaction จากคำสัมภาษณ์ของน้องหลิงที่ให้สัมภาษณ์ไปอะนะ พี่สาวจีนก็ reaction เยอะก็ได้มาหลากหลายความรู้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวจีนบางคนก็ให้บอกว่า เธอรู้ไหมจริงๆอะแต่ก่อนอะฉันตามแบ็คพิงค์เจนนี่นะ บางคนก็บอกตามลิซ่าน้องลิซ่าของเรา แต่เขาบอกพอแบ็คพิงค์แตกวงไปอะแล้วประจวบเหมาะน้องหลิงน้องออมก็มา ก็เลยเนี่ยเป็นมาตามน้องหลิงน้องออมต่อต่อจากแบล็คพิงค์นะ ก็เรียกได้ว่าเขาบอกเฮ้ยแฟนคลับแบล็คพิงค์อะมาตามน้องหลิงน้องออมอะเยอะนะ คือเป็นกลุ่มเดียวกันอะก็หัวใจหัวใจเดียวกันอะหัวใจม่วงเหมือนกันนะ ก็เหมือนเฮ้ยตอนนั้นแบ็คพิงค์ประกาศใช่ไหมแตกวงกันไปแยกวงกันไปก็แบบจะยังไงดีจะสิงอยู่ที่บ้านไหนดีนะ ตอนนี้ลงหลักปักฐานกันที่บ้านน้องหลิงน้องออมนี่แหละ ก็เหมือนคนไทยเนาะคนไทยก็เยอะเนาะที่แต่ก่อนเป็นแฟนคลับของแบ็คพิงค์แล้วก็กลับมาที่น้องหลิงน้องออม ก็คือเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่คล้ายๆกันนะเขาบอกว่ามีรสนิยมเหมือนกัน คนจีนก็บอกว่าก็รสนิยมดีเหมือนกันนั่นแหละนั่นนะคะ จริงไหมจริงไหมพี่สาวไทยเห็นด้วยกับพี่สาวจีนไหมนะอ่ะทีนี้แถมให้ติ่งอีกนิดหนึ่งละกันก็คือ เดี๋ยวน้องหลิงนะ คงทราบกันแล้วมั้งอ่ะเผื่อเผื่อเผื่อใครบางคนงานยุ่งเราไม่ได้ติดตาม เดี๋ยวน้องหลิงอ่ะจะไปเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอนะคะ ให้กับลิปตาเนาะเออพี่สาวจริงก็ตื่นเต้นนะบอกต้องดูต้องดูแล้วเขาก็แปะลิงก์ YouTube อะไรกันอ่ะเดี๋ยวเขาก็มุดใต้ดินอะไรของเขาอ่ะมาดูได้รับรองยอดพุ่งแน่ๆใน YouTube นะคะปฏิเสธไม่ไหวนะ แล้วก็เนี่ย YouTube ลิปตา Official ใครสนใจก็ไปตามกันได้วันที่เจ็ดนะคะพฤศจิกายน โอ้วันพฤหัสนี้เรียกได้ว่าคงจะเป็นอีกวันที่ยุ่งน่าดูนะ เพราะว่าเอก็ยุ่งเหมือนกันวันนั้น แต่ว่าน้องมีกิจกรรมเยอะมากเลยอะตั้งแต่วันที่เจ็ดน้องน่าจะต้องเตรียมตัวบินไปแล้วที่ไต้หวัน แล้ววันนั้นน้องก็จะมีให้สัมภาษณ์กับบราซิลใช่ไหมแต่โอเคมันอาจจะไปออกวันศุกร์ของเรานะ อันนี้ยังได้แล้วก็ยังมีมิวสิกวิดีโอปฏิเสธไม่ไหว โอ้ตามกันไม่ไหวไม่ไหวเหมือนกันค่ะเหล่า เอฟ ซี นะอะล่ะสำหรับคลิปนี้ใครดูมาถึงจุดนี้นะ ก็ขอให้ได้รับพรสุขภาพแข็งแรงกระเป๋าตุงตุงตุงกันเลยนะคะอะล่ะเออขอให้สำเร็จดังหวังนะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ